แอนโทนีลุยขึ้นมาแหวกขึ้นมาที่นี่แอนโทนีจะให้ใครตวัดสวยครับแล้วดาโลหลุดเข้ามายิงโอ้โหเรียบร้อยว่ากลายเป็นโลโก้ดาโลครับโอ้โหหลุดเข้ามายิง 2-0 ครับ
โอ้โหขยับมาได้ถูกแล้วก็เหมาะเจาะพอดีเลยครับสำหรับเดโก้ดาโลนะครับ manchester united ได้ประตูที่2จนได้นะครับหลังจากที่พยายามอยู่นานนะครับ
ไม่มีทางเลยครับจังหวะนี้
โอ้โหลำเลียงบอลมาจากในแดนของตัวเองนะสำหรับยูไนเต็ดอันนี้ครับจังหวะลากจี้เข้ามาของอันโทนี่ ลากหนีมาแล้วแทงทะลุช่องมาให้กับดาโลที่สอดเข้ามาได้แบบพอดิบพอดีเลยครับก่อนที่จะแปรผ่านตัวของนาวาสเข้าไปนะครับ คือก็ ไปหลงกันหมดนะครับสำหรับแนวรับของฟอเรสไม่ทันเห็นดาโลที่สอดขึ้นมานะครับกว่าจะรู้ตัวนี่ก็สายไปแล้วนะครับ
แล้วมีแวคคอสที่วิ่งดึงแนวรับไปด้วยนะครับทำให้เกิดช่องว่างนะครับ นี่ครับตรง ฉลองเลยครับดาโล